ค่ะท่านผู้ชมมาร้านต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ร้านสุดท้ายนะ พี่สาวน้อยใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
นี่ค่ะร้านนี้อ๋อร้านน้องไม้
พี่
MILD
ย้ายจากตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ข้างร้านลุงจ่อย
ข้างร้านรุ่นจ่อยนะคะ นี่อ๋อร้านน้องไม้นั่นเองนะคะ
ใช่จ้า
ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะ ที่เบอร์โทรนี้ค่ะท่านผู้ชม หรือจะเป็นเฟซน้องไม้ก็ได้นะ ข้างบนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ วันนี้มีไม้อะไรแนะนำบ้างคะ
วันนี้พี่ก็เอาชายชนออกมา แล้วก็
ว้าว
เพชรเจ็ดสีด่างแล้วก็องค์หญิงท้อฝัน
โอ โอ้ตามนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะตามนี้เลยค่ะ ราคา
ราคาองค์หญิงทอฝัน 3,500 บาทท่านผู้ชมใครสนใจติดต่อได้ที่ฝ้ายให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ
ค่ะ
ชายชน 2,900 บาท เพชรเจ็ดสีด่าง 5,000 นะคะ
ตัวนี้ 3,500ค่ะ
อู้ตัวนี้ 3,500 ใหญ่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใหญ่แล้วค่ะ
ประมาณกี่เดือนแล้วคะพี่แบบนี้
ก็ประมาณ3-4 เดือนแล้วค่ะน้องฝ้ายที่พี่เลี้ยงมานะ
3-4 เดือนนะคะ
จ้าไปหนูเจ้าค่ะ แล้วก็มีหนุมานนะ ใครสนใจหนุมานตั้งแม่นะ
แบบนี้เท่าไหร่คะพี่
พี่ก็ว่าจะปล่อยสัก2,500 2,800พี่ก็ไปแล้วค่ะ
2,500 บาทนะคะ หรือ 2,800 นะ ก็ไปแล้วนะท่านผู้ชม นะ ใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้นะ เบบีก็มีนะคะ อันนี้คือ
มีของขวัญเพชรพันล้านค่ะ แล้วก็ง้าวกวนอ
อ๋อูเงากวนอูขายยังไงคะพี่
ง้าวกวนอูก็ต้นละ200
อุ๊ย โอเคค่ะ ต้นละ 200นะคะ
ค่ะ
เงากวนอูเพชรพันล้านต้นละเท่าไหร่คะ
ใช่จ้า ต้นละ120จ้า
120 บาทค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็จะมีพวกพญาพันวังฮองเฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกุมภการ
อ๋ออันนี้พระยาพันวังใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
พระยาพันวังแบบนี้ขาย750 บาทนะคะ
750 จ้า
โอ้โห
แล้วก็น้องฝ้ายจะมีจอมทัพค่ะอยู่ข้างหน้า
จอมทัพ900 บาทนะคะท่านผู้ชม
จ้า
ถ้าเป็นพญาเสวตแบบนี้เท่าไหร่คะพี่
พญาเสวตพี่ขายอยู่ที่50 บาทค่ะ
50 บาทค่ะท่านผู้ชม อันนี้ปีกกินรีอยู่ที่300
จ้า
บาทนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะพี่
อันไหนคะ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะหนู
อ๋อ ลูกไม้แบบนี้ขายยังไงคะ
ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้อยู่ที่150จ้า
150 บาทกระถางเล็กหรือใหญ่คะพี่
จ้า ทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยค่ะขายรวมไปเลยค่ะ
อ๋อเท่ากันเลยนะคะรวมกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าลูกไม้เหมือนกันใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นลูกไม้จ้ะ
อ๋อ
จ้า
แล้วก็อันนี้คือ
มีหนุมานด้วยจ้ะ แล้วก็
หนุมานขาย
มีไก่หลายตัวจ้ะ
อ๋อ หนุมานแบบนี้ขายยังไงคะพี่
หนุมานพี่ขายอยู่400รวมส่งจ้ะ
400 รวมส่งนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเหรอคะพี่
ใช่จ้ะ
โอเคใคร
อันนี้จะเป็นไก่เดชา แล้วก็มีไก่สุพรรณนะคะ
อ๋อ ไก่เดชา ไก่สุพรรณ ขายยังไงคะพี่ไก่สุพรรณ
ไก่สุพรรณก็
1,000 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ถ้าเอาไปต่อยอดหรือไปตั้งแม่พี่ก็จะลดลงกว่านี้นะคะ
โอ้ ลดได้เนาะโอเค
จะลดได้จ้า
ใครสนใจก็ตามนี้เลยนะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มาร้านสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณป้ามาตั้งขายทุกวันไหมคะ หรือว่ามาเฉพาะอ๋อมาทุกวันนะคะ
ค่ะ
แล้วส่งออนไลน์ไหมคะ
ส่งค่ะ
ถ้าใครสนใจต้นไม้ของคุณป้าติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะ
084
084
984
984
2459
2459 นะคะ
ป้ามาลัยต้นไม้
ป้ามาลัยต้นไม้นะคะ
อันนี้ม้ากันทกะ
โอ้ ม้ากันทกะแบบนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้950ค่ะ
950 บาทค่ะท่านผู้ชมม้ากันทกะนะคะ
แล้วตัวนี้หงเหินค่ะ
หงเหินแบบนี้ขายยังไงคะ
ตัวนี้ก็350ค่ะ
350 เท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีจอมทัพนะคะจอมทัพก็350ค่ะ
350 นะคะ อันนี้ปลูกเองหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ
อ๋อ ก็ปลูกบ้าง แล้วก็
รับบ้างนะ
รับเข้ามาบ้าง
อันนี้อะไรคะ
อันนี้หนุมานองค์พระพาจ้ะ
อ๋อ แบบนี้ขายยังไงคะ
ตัวนี้ก็350ค่ะ
แต่ไฟว่ามันออกแนวกุมภกันนะคะ ต้นนี้เนาะ
เหรอคะเจ้าของเขาบอกมาอย่างนั้นเนาะ
อ๋อ
จ้ะ
โอเค
ป้าไปรับเข้ามาอีกที
ค่ะ แล้วอย่างอีเหนานี่ขายยังไงคะ
นี่เหนานี่100 เดียวค่ะพร้อมหัวนะคะ
อุ้ย
หัวใหญ่
พร้อมหัวเลยนะคะ 100บาทค่ะท่านผู้ชม
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ดูหัวค่ะ
โอ้
หลายต้นนะคะ5 ต้น
หัวอู้เขี้ยวเต็มเลยค่ะ
ค่ะ
100 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม
ค่ะขายไม่แพงนะคะ
ขายไม่แพงนะคะ
ค่ะมาขายทุกวัน
แบบนี้คือมัคควานรังสรรค์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ต้นละเท่าไหร่คะ
ต้นนี้750ค่ะ
750นะคะ แล้วอันนี้นี่คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้เศรษฐีเรือนนอกค่ะ
เศรษฐีเรือนนอก แบบนี้ขายยังไงคะ
100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะ โซนนู้นก็จะเป็นไม้ประดับทั่วไปนะคะ
ค่ะเป็นไม้ใบไม้
อ๋อ ไม้ใบ
บ้านค่ะ แขนเรียกทรัพย์
ขุนแผนแบบนี้เท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะ แล้วสาวน้อยปรับแป้งนี่ขายยังไงคะ
สาวน้อยปะแป้งก็100 บาทพร้อมหัวใหญ่ๆค่ะ
100 บาท หัวใหญ่ๆเลยนะคะ แสดงว่าปลูกนานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแบบนี้เท่าไหร่คะ
100เหมือนกันค่ะ
100 บาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็มาเลยค่ะท่านผู้ชม ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ